สามขอบคุณค่ะ
อ่ามองมองมองตรงกลางทั่วเลยค่ะมองทีวีเลยค่ะ ระยะขาเรื่องนี้ค่ะถ้ำหลวงภารกิจแห่งความหวังเป็นยังไงเรื่องนี้เก่งอะไรยังไง
ค่ะก็ Thai Cave Rescue นะคะเป็น limited series ของ Netflix ซึ่งในในใน limited series ครั้งนี้ค่ะเราจะลงลึกในทุกรายละเอียดโดยเฉพาะชีวิตของน้องๆ สิบสาม คนที่ติดอยู่ในถ้ำค่ะเราก็จะมาเล่าโดยละเอียดขึ้นแบบว่าแต่ละหน่วยที่เข้ามาช่วยเป็นยังไงบ้างเราจะแบบ accomplish อะไรบ้างเราจะ failure อะไรบ้างอาจจะแบบเล่าอย่างละเอียด
ค่ะ อย่างเราเป็นตัวละครใหม่ที่สร้างขึ้นมา
ค่ะของหนูกับพี่โดเป็นตัวละครใหม่ที่แบบ fictional character ที่คิดขึ้นมาค่ะแต่จริงๆอ่ะพวกเราก็เป็นตัวแทนของหน่วยที่ช่วยในในภารกิจครั้งนี้ของหนูก็จะเป็นหน่วยวิศวกรทางน้ำค่ะเป็นเหมือนตัวแทนหน่วยนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เป็นป่าไม้
ค่ะอย่างโดนัทนะคะถ้าเกิดว่าเราได้ติดตามข่าวอะค่ะเราก็จะเห็นว่ามีภาพของเจ้าหน้าที่ป่าไม้นะคะว่าอยู่ตลอดเวลาในภารกิจนะคะแต่ว่าคนอาจจะไม่เคยได้ mention ถึงหรือว่าไม่เคยได้ให้เครดิตนะคะก็ทางตัวนักเขียนเองแล้วก็ showrunner นะคะเขาก็เลยดึงตัวละครตัวนี้ขึ้นมาเพื่อเพื่อเพื่อบอกเล่าแทนคนที่ที่อยู่เบื้องหลังภารกิจที่อาจจะยังไม่ยังไม่เคยพูดถึงค่ะ
อืมพี่ต๊อกครับ
บทหนักบทหนักเลย
บทบาทเป็นอะไรบ้าง
อ๋อก็จะเป็น หน่วยซิลนะครับที่ retire แล้วนะครับแล้วก็เอ่อก็ไปยังก็ยังไปช่วยในในภารกิจครั้งนี้จนสุดท้ายแล้วก็คือขาดอากาศหายใจ ในในถ้ำนะครับ แล้วก็
spoil เนื้อหาค่ะ
เอ่อ spoil น้อยๆครับ
ฮะ
ผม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 เล่นสั้นๆนะครับ
เอาภรรยามาเล่นด้วย
ใช่ครับก็เป็นมะเหมี่ยวครับผมก็ แรกๆก็เกรงครับตอนหลังก็ ทาง production เนี่ยเขาทำทุกอย่างให้เราเชื่อแล้วก็ เอ่อเขาอำนวยในเรื่องของของนักแสดงได้มากเลยเราเห็นทุกอย่างแล้วเราเชื่อแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับผม
เล่นยากไหมคะเพราะเล่นเป็นคนที่มีชีวิตจริงๆในเหตุการณ์จริงณตอนนั้น
เอ่อ ตอนแรกก็คิดเยอะฮะแต่พอ การทำงานเริ่มขึ้นแล้วเนี่ยด้วยทุกๆอย่างที่มันสมบูรณ์แบบแล้วก็ใหญ่แล้วก็พร้อมก็จะช่วยพวกเราได้เยอะมากครับแล้วก็ทำให้มันลื่นไหลครับ
ค่ะพี่เอกล่ะคะ
ทางนี้ได้ยินไหมเนี่ยต้องพูด
ได้ยินได้ยินค่ะ
ได้ยิน
ไมค์ทางนี้ได้ยินใช่ไหม
ได้ยินค่ะ
ได้ยิน
ได้ยินค่ะ
เรายืนนี้ได้ยินใช่ไหมอ๋อถามว่าอะไรนะ
อ่าบทบาทเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง
บทบาท
เป็นอย่าง
เออ
เป็นอย่างนั้นแหละเป็นเป็นผู้ว่าอ่าผู้ว่าณรงค์ศักดิ์อ่าโอสถธนากร
ค่ะ
ครับ
ย่าอย่าแกล้งพี่เอกสิ
ทำไมล่ะ
เล่นดีไหม
ถามว่าถามว่า
เล่นยากไหมคะเพราะว่ามันเป็นเป็นคนที่มีบทบาท
มันเล่นยากยังไงบ้าง
ใช่
สำคัญในเรื่องนี้เหมือนกัน
เป็นคนที่ยังมีชีวิตอยู่
อ่า โดยส่วนตัวไม่ยากนะเราก็มองว่ามันก็เป็นการสวมบทบาท ตัวละครหนึ่งตัวละคร ไม่ว่าจะมีชีวิตจริงหรือไม่มีชีวิตจริงก็ตามเมื่อตัวละครนั้นเนี่ยอยู่ในซีรีส์แล้วเนี่ย เรามองว่าอันนี้มีชีวิตจริงของเราในซีรีส์นะ
อ่า
คนละคนกับผู้ว่าชีวิตจริงตัวจริงๆแล้วเรามองงี้นะนี่พูดให้ดังๆเผื่ออันนู้นแบงนู้นไม่ได้ยิน
ได้ค่ะได้ค่ะ
นานๆมาสัมภาษณ์งี้ทีเลยไม่รู้จะทำตัวไง
ข้างยาย่าด้วยแหละตื่นเต้นใช่ไหม
ยาย่าด้วยตื่นเต้นข้างยาย่า
ข้างยาย่า
ยาย่าจะแต่งงานแล้วอ่ะ
ก็เหมือน เฮ้ย
ไม่ไม่ใช่พี่เอกไม่เอา
ใช่ไหม ไม่ใช่อ้าวโทษที
no no
เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง
เป็นขอโทษ
แหม
ยัง
ขอโทษ
ดึงดูดดึงดูด
ยัง
ขอโทษ
ยังค่ะ แก้ข่าวค่ะ
แก้ข่าวแก้ข่าวแก้ข่าว เอ่ออะไรนะพี่
เนี่ยวกกลับไม่ได้เลยเห็นไหม
ต่อต่อ
ก็คือเรามองว่าการเล่นเป็นคนที่มีชีวิตจริงเนี่ย เมื่อตอนเราเด็กๆนะที่เป็นนักแสดงใหม่ๆเนี่ยก็เคยคิดว่าเออน่าจะยาก แม้กระนั้นเมื่อสักห้าหกปีที่แล้วมีโอกาสเล่นสวมบทบาทคนที่มีชีวิตจริงครั้งแรก ตอนแรกก็รู้สึกว่าเออน่าจะยากเอ๊ะจะทำไงเนี่ยเราต้องไปศึกษาไปนู่นนี่ สุดท้ายเนี่ยได้คำตอบให้ตัวเองว่าไม่ต้อง เราฟังจากคนเขียนบทผู้กำกับ แล้วก็ดูในบท เพราะว่ายังไงก็ตามสุดท้ายเนี่ยมันได้คำตอบกับตัวเองว่ามันไม่มีทางที่จะเป็นคนคนเดียวกัน มันแค่ว่าเอาส่วนหนึ่งของเขาแล้วก็มาสร้างให้มันสนุกสนานตื่นเต้นเร้าใจในรูปแบบของซีรีส์ เราก็มองอย่างนั้นเพราะฉะนั้นพอเข้าใจนี้ปุ๊บ ไม่ไม่ไม่ได้ยากอะไรไม่ได้กดดันอะไร
ค่ะอ่ะถ้าเกิดถามว่าซีรีส์ของถ้ำหลวงของ Netflix น่าดูยังไง
อ่า
น่าดูยังไง ยาย่า
คือสำหรับย่าค่ะ ตอนที่ถ่ายเรื่องเนี้ยค่ะ รู้สึกว่าแบบ โหว่าวันที่เราไปอยู่เราเราเราถ่ายเราถ่ายในที่จริงหมดเลยค่ะ เราถ่ายที่ปากถ้ำเราถ่ายที่เชียงรายกันทั้งหมด แล้วแบบรู้สึกว่าโหมันคือแบบมันคือโคตรแบบ super super miracle ที่น้องๆออกมาได้อะค่ะแล้วแบบการถ่ายทอดในครั้งนี้ค่ะ เราลงเราลงลึกในรายละเอียดเยอะมากๆ เราจะเปิดพื้นที่ให้คนเหมือนแบบได้ได้รู้ว่าแบบ น้องๆต้องเจออะไรบ้าง คนรอบข้างอะค่ะ ต้องต้องเจออะไรบ้าง จะเห็นแบบการแบบความล้มเหลวบ้าง ความสำเร็จบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะย่ารู้สึกว่าแบบมันครบรสมากๆ แล้วก็ตอนที่ถ่ายอะหนูยังรู้สึกว่าแบบโหแบบมันว้าวมาก เพราะฉะนั้นยิ่งตอนที่ได้ได้มาออกอากาศอะค่ะมันมันจะต้องแบบว่ายิ่งกว่านั้นอีก
อืมคือมันจะตีแบบหลายแง่มุมหลายมุมมอง
ใช่ค่ะ ก็คือในในหนูเล่าในของ part ของหนู ก็คือเหมือนแบบย่าคือวิศวกรทางน้ำใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นบทหนูอะค่ะจะไปลิงก์กับชาวบ้านนะคะที่ที่อยู่แถวนั้นคือการที่เราอาจจะยังไม่ได้ค่อยได้เอ่อ รู้เรื่องราวของชาวบ้านที่เขาต้องปล่อยให้นาเขาน้ำท่วมไปอะค่ะ คือเราจะลงรายละเอียดในแบบแบบ คนรอบข้างที่ช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ในพื้นที่จริง
ในพื้นที่จริง
ขออนุญาตเอ่ยถึงน้องเรื่องอันนี้คือเรื่องสุดท้ายของน้องพีมด้วยค่ะ
บีม
พีพี
บีมใช่ไหม
น้องบี
บีมใช่ไหม
น้องบี
โดนัทเลย
นี่เด็กสนิท
ก็ เดี๋ยวขอเสริมเสริมย่านิดนึงนะคะว่าเรื่องถ้ำหลวงเนี่ยค่ะเราอาจจะได้ชมกันในหลากหลายในหลากหลายในในในหลากหลายการการเล่าเรื่องนะคะแต่สำหรับภารกิจแห่งความหวังถ้ำหลวง Thai Cave Rescue เรื่องนี้ค่ะเราจะบอกเล่าถึงเรื่องราวที่ที่คนอาจจะยังไม่รู้เพราะว่าเหมือนตอนที่เราเรานั่งดูข่าวอะค่ะเราอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วระหว่างทางเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างระหว่างที่เด็กๆติดอยู่ในถ้ำเนี่ยเขาต้องเจอกับอะไรเขาต้องเผชิญกับอะไรหรือว่าคนที่รออยู่ข้างนอกเนี่ยเขารู้สึกยังไงแล้วก็กี่ครั้งที่ภารกิจเนี่ยมันจะต้องล้มเหลว กี่ครั้งที่มันเหมือนมันจะไม่สำเร็จแล้วสุดท้ายอะค่ะเพราะความช่วยเหลือของทุกคนเนี่ยมันก็สำเร็จขึ้นได้ แล้วก็ สำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะคะเราก็อยากจะเหมือน เหมือนมอบให้กับน้องบีมด้วยเพราะว่าระหว่างทางที่เราถ่ายทำซีรีส์เรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าบีมเนี่ยเป็นคนแรกที่ขึ้นไปเชียงราย แล้วก็ไปอยู่ที่นั่นนานค่อนข้างนานนะคะแล้วเขาเป็น โค้ชเอกได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะแม้ว่าในเรื่องจริงอะค่ะเราจะรู้ว่ามันจบแบบ happy ending นะคะ แต่ว่า แม้ว่าเราจะรู้ว่าจริงๆแล้วมันจะจบแบบ happy ending อะแต่ว่าเออเราอาจจะเสียบีมไปจากหลังจากที่เราถ่ายทำเสร็จนะคะแต่ว่าโดนัทเชื่อว่าผลงานชิ้นนี้ค่ะมันจะยังคงอยู่แล้วก็เมื่อทุกคนได้ดูบีมนะคะหรือว่าเมื่อเราคิดถึงบีมแล้วเราได้ดู limited series เรื่องนี้เราก็จะนึกถึงเขาแล้วก็เห็นความพยายามของเขาค่ะแล้วก็นอกจากมันจะมีความหมายกับบีมแล้วโดนัทก็รู้สึกว่ามันมีความหมายกับพวกเรานักแสดงทุกคนด้วย
อืม อ่ะติดยาย่าฝากแล้วกันค่ะยี่สิบสองกันยายนนี้ละ
อ่ะให้ชมวันไหน
ฝากนิดนึงให้ชมยี่สิบสองกันยายน
ก็ขอฝากด้วยนะคะสำหรับถ้ำหลวงนะคะภารกิจแห่งความหวังนะคะวันที่ ยี่สิบสอง นี้แล้วนะคะ สามารถชมกันได้ที่ Netflix นะคะ เป็น limited series ที่พวกเราภูมิใจมากๆ อยากให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ Thai Cave Rescue
โอเคค่ะ
ค่ะ
insert นิดนึงนะคะ insert สี่คนนิดนึงค่ะ